เห็ดเผาะค่ะพี่น้อง แซ่บ ยับเข้าก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สำหรับมื้อนี้มาเจอกับเอ็มอีกแล้วค่ะ กับช่องเอมี่ Channel สำหรับมื้อนี้นะคะ เอ็มพาทุกคนนะคะ มาแอบแซบอีกแล้วค่ะ กับ EP ที่ 14 แอบแซบนี่จ้าพี่น้องจ้า หมกหน่อไม้ค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้มื้อนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอหมกหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะค่ะพี่น้อง เห็ดเผาะอยู่ไสน้อ เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้อง แล้วก็มีนึ่งเห็ดนะคะ นี่ นึ่งเห็ดนางรมหลวง จิ้มแจ่วเปรี้ยวๆค่ะ นึ่งเห็ดเฮามื้อนี้นะคะ ตำแจ่วปลาแดกจ้าพี่น้อง ตำแจ่วปลาแดกนะคะ แล้วก็มีผักกับเฮานะคะ มีพริกหวาน สะตอ แล้วก็แตง ขาดบ่ได้เลยค่ะ กินหมกหน่อไม้นะคะ ผักพายจ้าพี่น้อง นี่ผักใบพายค่ะ มาค่ะทุกคน มากินข้าวนำเอ็มเด้อค่ะ มื้อนี้เอ็มพากินข้าวค่ะ กินข้าวค่ะพี่น้อง กินข้าวกับหมกหน่อไม้ มาเด้อ หิวเด้อมื้อนี้ มากันเลยค่ะ หมกหน่อไม้ฮ้อนๆนะคะ หมกเอง หมกเอง แซ่บๆค่ะพี่น้อง หมกใส่เห็ดเผาะจ้ะ เห็ดเผาะค่ะพี่น้อง แซ่บ ยับเข้าก่อน หมกหน่อไม้ใส่ผักขะแยงจ้ะ ผักขะแยงนาคือเก่าพี่น้อง แตง แซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดลวก เอ้ย เห็ดนึ่ง เห็ดนางรมนึ่งนะคะ แซ่บแซ่บ เนื้อค่ะกินนำกัน สะตอค่ะ เข้ากันดีกับหมกหน่อไม้นะคะ บักสะตอพี่น้อง โอ้ เนี่ย เห็ดเผาะค่ะ เขาทาปลาเลือบเลยจ้า หมกใส่ผักขะแยงหอมนะคะ หิวข้าว มือสั่น เห็ดจิ้มแจ่วพี่น้องจ้า เห็ดนึ่ง แจ่วเปรี้ยวจ้า เขากินมือ บ่ได้เล่นขี้ดินด้วยค่ะ มันเหนียวแห้งพี่น้อง เพื่อจะได้กินหมกหน่อไม้ จนสั่น หมกเองนะคะ เห็ดเผาะพี่น้อง สตออร่อยมาก ดอกซ้ำนี้พอดีแซ่บนะคะ เห็ดนางรมหลวง แซ่บครับพี่น้อง
อ้วนเด้อลูกมาแล้วบ่ต้องเปิดประตู เออเดี๋ยวค่อยไปซื้อของเอามาก็ได้
หมกแตงหน่อยก็แซ่บค่ะ
พ่อไปขายขยะแล้ว แม่เฮ็ดคลิปอยู่ไหน แม่ อยู่เรือนกับแม่ แม่เฮ็ดคลิปอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่ง น่ะ เห็นบ่ แตงโม
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเอ็มนะคะสำหรับ EP นี้ EP ที่ 14 แล้วค่ะ กับช่อง Emmy Channel นะคะ ใน Facebook ใน YouTube นะคะใน YouTube นี่จะซื้อ M แล้วก็ Emmy Channel นะคะ แล้วก็ใน Facebook ก็จะเป็นแฟนเพจ Emmy Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเอ็มนะคะ ฝากไว้ในเด้อค่ะกับคลิปนี้ หมกหน่อไม้1เฮ็ดค่ะพี่น้องหมกหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะ ถ้าไผมากก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าสิคอมเมนต์ใต้คลิปของเอ็มก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวเอ็มในเด้อค่ะ กับช่องเอมมี่ Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย